สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้สาวหลายกะมาทางเฮือนน้องมิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีสาวน้ำเนาะ สาวน้ำก็เป็นหมู่ของสาวมิ้นนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อายุ 10 ปลายปีเนาะ เพิ่นก็อยากเปิดใจเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็สิได้มาหาเพิ่นเนาะ สาวหลายก็มาเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดกะไปฟังจากปากเพิ่นเนาะ ก็คือเพิ่นอยากเปิดใจหาคู่เนาะ อยากมีแฟน อยากมีคนคุยนำ เพิ่นก็ยังเฮียนอยู่ ม.7 เนาะ แต่ว่าบ่ฮู้เป็นหยังคืออยากเปิดใจเนาะ เพราะว่าอายุก็ยังน้อยอยู่เนาะ ก็คือหน้าตาก็จบงามอยู่เนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดก็ไปฟังจากปากเพิ่นเนาะ สบายดีน้องน้ำ
สบายดี
คือว่าน้องน้ำนี่อยากเปิดใจแม่นบ่
โดย
น้องน้ำอายุจักปี
19 ปี
19 ปี ยังเฮียนอยู่บ่
แม่น ยังเฮียน ม.7
อ๋อ เฮียน ม.7
โดย
ก็คือว่าอยากเปิดใจไวแท้น้องน้ำ
เพราะว่าอยากลมไปก่อน ຮຽນຈົບແລ້ວມັນຈັ່ງອັນນັ້ນ.
อ๋อ คือว่าใกล้สิจบแล้วก็เลยแบบว่าเปิดใจก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะเฮาสิเฮียนจบแล้วเนาะ ม.7 แหละ ก็คือน้องน้ำนี่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำบ่ ระหว่างที่เฮียน หรือว่ามีหน้าที่เฮียนอย่างเดียว
เฮาขายเครื่องออนไลน์
โอ้ น้องน้ำขายหยังน่ะ
เป็นพวกสบู่ เสื้อผ้า ครีมทาผิว ครีมขัดผิวประมาณนี้
ได้ขายอยู่บ่
ก็พอได้ขาย
ก็คือในคลิปสาวกึมหรือว่าคลิปบ่าวโตบี้เนาะ แต่ว่าหลังจากที่ว่าน้องน้ำบอกว่าเปิดใจไปแล้วนี่ มีผู้บ่าวติดต่อเข้ามาบ่
ก็ยังบ่ทันมี
ยังบ่ทันมีผู้บ่าว ก็คือน้องน้ำนี่ ผู้บ่าวอยู่ในบ้านนี่ยังบ่มีไผลมนำบ่ หรือว่าจั่งใด
บ่ ยังบ่มีไผลม
ยังบ่มีผู้บ่าว และบัดทีนี้ที่ว่ามาเปิดใจนี่ น้องน้ำอยากได้ผู้บ่าวแบบเป็นคนประเทศใด
แนวใดก็ได้ คันຂໍແຕ່ດີກໍພໍ.
ขอแต่เป็นคนดี
ໂດຍ.
แล้วมีสเปคน้องน้ำบ่
ບໍ່.
สเปคก็บ่มีอีก น้องน้ำอยากได้แบบอายุประมาณเท่าใด
ແລ້ວແຕ່ ຄັນແບບເພິ່ນເບິ່ງເຮົາໄດ້.
คันเบิ่งเฮาได้ ก็สิมีอายุแหน่คันเบิ่งได้เนาะ
ໂດຍ.
50 ลงมาบ่ หรือ 50 ขึ้นไป
แນວໃດກໍໄດ້.
สมมุติว่า 70 เด้ ยังรับได้อยู่บ่
ໄດ້.
อ๋อ บ่เลือกบ่จำกัดอายุ
ໂດຍ.
หน้าตาเด้ จำกัดบ่
ບໍ່.
นิสัย
ແຕ່ນິໄສກໍຢາກໄດ້ຄົນດີ.
อยากได้คนดี
ໂດຍ.
คนดีคนดูมัน
แม่น
ก็คือน้องน้ำนี่ครอบครัวของน้องน้ำนี่มีอ้ายเอื้อยน้องจักคน
มีอ้ายคนหนึ่งแล้วก็เอื้อยสองคน น้องคนหนึ่ง
เอื้อยสองอ้ายหนึ่ง
โดย
จะเป็นลูกคนที่สาม
คนที่สี่
คนที่สี่แล้วก็มีน้องอีก
แม่น
อ๋อและเรียนจบเบิดทุกคนแล้วบ่
เรียนจบแล้วยังแต่เรากับน้อง
คือตัวเจ้าเองก็อยู่ม.7เนาะ
แม่น
พ่อแม่ก็ยังครบแม่นบ่
แม่น
แล้วพ่อแม่น้องน้ำนี่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
พ่อเป็นกรรมกร แม่ขายเครื่อง
แม่ก็ขายเครื่องออนไลน์บ่
บ่ เพิ่นขายแบบพวกขนมในเรือน
โอ้ขายขนมอยู่เรือนขายแบบของชำหรือว่าขายแบบของแห้งอะเนาะคือบ้านเราเอิ้นถ้าภาษาไทยก็สิเอิ้นว่าของชำเนาะขายแบบมีขนมมีอิหยังหลายๆอย่างนะ
แม่น โดย
ก็คือน้องน้ำนี่ได้ดินเฟซดิน LINE ดินหยังอยู่บ่
ได้เล่นเฟซแต่เราบ่ค่อยเล่นเพราะว่าโทรศัพท์เราแบบมันสิเพแล้วเฮ็ดตกแล้วมันนั่น เราเล่นแต่ LINE
คือขายเครื่องก็ต้องขายอยู่ใน LINE บ่
แม่น
อ๋อ
ก็โพสต์อยู่เฟซ เฟซก็โพสต์
โดย ก็คือยังบ่มีผู้บ่าวมาโอ้มาลมเนาะ
แม่น
คือน้องน้ำไปโรงเรียนนี่ไปเองบ่หรือว่าพ่อแม่ไปส่ง
ไปเอง บางมื้อเราก็ย่างไป บางมื้อก็หมู่มารับ
ย่างไป
แม่น
จากโรงเรียนกับบ่อนเรือนของเจ้านี่ไกลกันบ่
ก็บ่ไกลปานใด
โอ้บ่ไกลเนาะ น้องน้ำก็อายุ19บ่
แม่น
19ปีแต่ว่าผู้บ่าวในโรงเรียนรุ่นเดียวกันนี่บ่มีบ่น้องน้ำ
บ่ มีแต่หมู่
เป็นหยังน้องน้ำคือหน้าตาจบงามมีเสน่ห์อยู่เด้
จักเราแบบบ่สู้ลม
เพิ่นก็เป็นคนจบคนงามแต่ว่าอยากเปิดใจการเปิดใจนี่ก็ คือแบบ เราต้อง คุยหลายๆคนเนาะเพราะว่ามันก็สิมีเราการที่เราถ่ายน้องชีวิตของน้องน้ำไปมันก็สิมีคนเบิ่งทั่วโลกเนาะ ก็สิมีหลายประเทศที่เบิ่ง แต่ว่าสมมุติว่าน้องน้ำแจกเฟซแจก LINE ไปนี่ ก็ต้องมีแบบหลายคนเนาะมา add เข้ามาเป็นเพื่อนเนาะก็ต้องแบบ ตอบเฟซตอบ LINE สมมุติว่าเจ้าแจกไปนี่สิมีเวลาตอบเพิ่นอยู่บ่แหละ
มีเวลาช่วงเราเลิกโรงเรียน
เสือกเลิกโรงเรียน
โดย
ก็คือตั้งแต่เรียนมานี่น้องน้ำยังบ่เคยมีผู้บ่าวเลยบ่
มีแบบลม
ลม
แม่นลมหลิ้นแบบนั้นซื่อซื่อ
เคยแบบว่าแบบเห็นหน้าเห็นตากันบ่หรือว่าเห็นแต่ในโทรศัพท์
เคยเห็น
ตอนนี้ก็ยังลมอยู่บ่
บ่ ตอนนี้บ่
เลิกกันแล้ว
แม่น
เป็นหยังคือเลิกกันน้องน้ำ
ก็แบบบ่เข้าใจกันแล้วก็แบบต่างคนต่างยังน้อยหั้น
โอ้อายุส่ำกัน
แม่น
แล้วบัดนี้อยากลองคบแบบว่าคนมีอายุลื่นเราบ่
แม่น
ฐานะถ้าสมมุติว่าฐานะเด้ฐานะแบบดีกว่าทางครอบครัวน้องน้ำหรือว่าส่ำกันก็ได้คันว่าสมมุติว่ามีคนอยากมาลมนี่
โดย
น้องน้ำแบบอยากได้ฐานะส่ำกันบ่ หรือว่าต้องเอาแบบคนที่เลี้ยงดูเราได้ ลื่นเรา
ก็อยากได้คนที่เลี้ยงเราได้ เพราะว่าเราก็ยังน้อย
สมมุติว่ามีผู้บ่าวฝั่งไทยแบบเบิ่งอยู่แล้วก็อยากจีบน้องน้ำ หรือว่าตกลงปลงใจกันให้น้องน้ำไปอยู่ฝั่งไทยนำ น้องน้ำสิไปบ่ หรือว่าต้องถามพ่อแม่ก่อน
เราต้องถามพ่อแม่ก่อน แล้วก็เราก็ทันได้เรียนจบ
ทันได้เรียนจบเนาะ คือว่าสมมุติว่ามีผู้บ่าวแบบในปีนี้ก็คือแบบว่ายังบ่เว้าเรื่องแบบไปหาเนาะ แบบมีแต่ว่าลมกันไปก่อน
แม่น
ก็คือว่าเปิดใจนี่ก็คือแบบยังบ่ทันตัดสินใจว่าสิไปอยู่นำไผเนาะ ก็คือแบบ
โดย
น้องน้ำแบบลมกันไปก่อนในระหว่างที่ยังเรียนอยู่เนาะ
แม่น
ปีหน้าก็จบแล้วเนาะ
แม่น
คือน้องน้ำเรียนอยู่ ม.7 นี่ ไปโรงเรียนแต่ละมื้อนี่ใช้จ่ายเท่าใดน้องน้ำ
ประมาณ20-30 พัน
ต่อมื้อนั่นบ่
โดย
เราต้องไปกินข้าวอยู่โรงเรียนแม่นบ่ หรือว่ากลับมากินอยู่เรือน
แม่น บางมื้อก็กินอยู่โรงเรียน บางมื้อก็กินอยู่เรือน
เวลาพักน่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเราถือข้าวไปกินมันก็สิประหยัดเวลาเนาะ เพราะว่าเราไปมาก็มันก็เมื่อย หรือว่าน้องน้ำขี่รถจักรบ่ หรือว่าย่างไปแต่ละมื้อ
ย่าง
สมมุติว่ากลับไปกลับมาก็เมื่อยเนาะ
โดย
ก็บ่มีเวลาเลย แบบทางที่ดีต้องถือข้าวไปกินอยู่โรงเรียนเนาะ เพราะว่ามันก็ไกลเติบบ่น้องน้ำ
ก็ไกลเติบอยู่
ประมาณจักหลัก
ประมาณ2 หลัก
อ๋อ คันว่าย่างเอาเนาะ
โดย
มื้อละ 10 ละ 20 แม่บ่ออกเงินให้ไปโรงเรียนแต่ละมื้อ
บ่ เพราะเราหาเอาเอง
น้องน้ำหาเองส่งตัวเองเรียน
โดย
โอ้ แต่ว่าช่วงนี้ขายเครื่องก็บ่ค่อยได้แม่นบ่
แม่น เพราะว่าเงินเฟ้อ แบบไผก็ว่าแพงหยังช่วงนี้
ขายก็บ่ดีคือแต่เก่าเนาะ
แม่น
นอกจากขายเครื่องออนไลน์แล้วน้องน้ำเฮ็ดหยังแหน่
ก็ขายเครื่องช่วยแม่ในเรือน
ดุหมั่นขนาดเนาะน้องน้ำนี่ แต่คือการที่น้องน้ำมาเปิดใจนี่ ทางแม่น้องน้ำหรือว่าพ่อน้องน้ำนี่เพิ่นพอรู้บ่
รู้
โอ้ แล้วเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นบ่ทันได้ว่าหยัง
คือการที่น้องน้ำเปิดใจนี่ เคยถามแม่บ่ว่าแบบแม่เพิ่นอยากได้ลูกเขยแบบใด คนลาวคนไทย
เพิ่นว่าแนวใดก็ได้
แล้วเคยถามบ่ว่าแม่อยากได้เงินค่าดองเท่าใด เวลาแบบมีผู้บ่าวถาม เราสิได้เว้าถูก เคยลมกับแม่บ่
บ่ เราบ่เคยถาม
อ๋อ ยังบ่เคยถามเนาะเรื่องเงินค่าดองเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีแต่ลมกันไปก่อนบ่
โดย
เรื่องเงินค่าดองจั่งว่ากันทีหลังเนาะ
แม่น ฝั่งไทยก็ได้ เพราะว่าเราก็สิได้แบบภาษาเขาเข้าใจง่าย สื่อสารกันได้ง่าย และคนทางนั้นเว้าม่วน
โอ้ ฝั่งไทยนี่บางคนก็แบบสิเป็นคล้ายๆคนอีสานแบบเว้าก็คล้ายๆคนลาวเราเนาะก็สิฟังภาษากันเข้าใจง่าย
แม่น
แล้วก็ที่สำคัญเพิ่นก็นิสัยดีเว้าม่วนเนาะ
โดย
ถ้าเป็นแบบเวียดนามจีนหรือว่าต่างประเทศก็ยังแบบเราแบบเพื่อสิไปเรียนภาษาเพิ่นอีกเนาะ
แม่น
ก็แม่นคือน้องน้ำว่าเนาะเพราะว่าไทยลาวเราก็เป็นพี่น้องกันเนาะเว้ากันเว้าจากันมันก็สิคล้ายๆเคียงกันเว้ากันง่ายเนาะ
โดย
อีก1ปีก็สิเรียนจบเนาะก็คือปีนี้ก็อยู่ม.7แล้วเนาะปีหน้าก็สิจบเนาะคันว่าน้องน้ำเสังได้ <laughs> ก็คือน้องน้ำนี่เรียนแต่ละเทื่อแบบคะแนนนี่ได้เท่าใดเวลาเสังนี่
ก็เฮาก็ได้แบบว่าได้ประมาณที่สามที่สี่
โอ้ก็ถือว่าเก่งเนาะที่3 ที่4นี่คันว่าที่5ที่6ที่7ขึ้นไปก็บ่ปานใดเนาะอันนี้ที่3ที่4ก็โอเคอยู่เนาะ
โดย โดย
คนผู้งามคือน้องน้ำเนาะแต่ว่าก็แปลกใจเนาะพี่น้องก็คือแบบบ่มีผู้บ่าวมาลมนำ
เอ้า เพราะว่าเราบ่สู้ลมแหละ
เป็นหยังคือบ่อยากลมผู้บ่าวบ้านตัวเอง
แบบบางเทื่อก็เว้าบ่เข้าใจกันนะ
ก็คือแบบคือว่าลมนำคนหนึ่งแล้วบ่เข้าใจแล้วเจ้าบ่ลมเลยบ่หรือว่าจั่งใด
มันก็มีบางช่วงที่แบบบ่เข้าใจกัน เราก็บ่ลมเลย
และการที่เรามาเปิดใจในโลกโซเชียลมันก็สิมีหลายคนทักเข้ามาเนาะก็ลมกันไปก่อนเนาะว่าสิเป็นคนแบบใดก็คือติดต่อได้ทางเฟซทาง LINE บ่
โดย
อ๋อขอเบิ่งเฟซเบิ่ง LINE ได้บ่ล่ะ
อันโทรศัพท์เราสาก เพราะว่าแบตมันอยากเสื่อม แต่ถ้าไผอยากติดต่อแม่นเราสิเอาอั่น LINE กับเฟซให้เอื้อย ให้ทักหาเอื้อย
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะก็คือโทรศัพท์น้องน้ำนี่เพิ่นก็อยากเด้อๆดาๆแน่เนาะแบบโทรศัพท์แบตอยากเสื่อมแล้วน้องเพิ่นก็ใช้โทรศัพท์แบบขายเครื่องออนไลน์แต่ว่าช่วงนี้ก็ขายบ่ค่อยดีเนาะ
โดย
ก็คือแบบน้องเพิ่นหาเงินส่งตัวเองเรียนน่ะเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าใครอยากได้เฟซได้ LINE น้องเพิ่นเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาทางสาวหลายก่อนได้เนาะแต่ทางสาวหลายก็สิมาหาน้องเพิ่นอีกเทื่อเนาะเพราะว่าตอนนี้ทางโทรศัพท์น้องเพิ่นบ่ได้เอามานำเนาะเพิ่นยังสากแบตอยู่เนาะพี่น้องก็คือทางสาวหลายเองก็ยังบ่ทันได้เฟซได้
แม่น
LINE เพิ่นเนาะก็คือมื้อนี้มาเพิ่นมาอยู่เฮือนหมู่เพิ่นเนาะมื้อนี้ก็บ่แม่นเฮือนของเพิ่นเองเนาะ
โดย
เพิ่นมาหาน้องมิ้นเนาะมื้อนี้ก็ทางน้องมิ้นเพิ่นก็สิได้ไปทำไปซอยเวียกอยู่เฮือนบุญเนาะบ่ฮู้ว่าน้องน้ำนี่สิได้ไปนำกันอยู่บ่
เอา มิ้นชวนไปอยู่ แต่ว่าสิได้ไป
เนาะก็คือมื้อนี้ก็คือมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะ
โดย
น้องน้ำเพิ่นก็พักเรียนแล้วตอนนี้เนาะ
แม่น
เลิกเรียนแล้วเนาะก็คือบังเอิญว่าเจอเพิ่นเพิ่นมาหลิ้นนำน้องมิ้นเนาะตอนแบบว่าเฮือนระหว่างเฮือนน้องน้ำกับเฮือนน้องมิ้นนี่ไกลกันบ่
ก็บ่ไกลกัน
อ๋อก็คือน้องมิ้นนี่เป็นหมู่สนิทของเจ้าบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น เป็นหมู่สนิท
อ๋อเป็นหมู่สนิทกันเนาะ
โดย
คือน้องมิ้นกับน้องน้ำนี่เรียนห้องเดียวกันบ่ หรือว่าบ่ได้เรียน
ตอนนั้นฮຽນຫ້ອງດຽວກັນ ແຕ່ວ່າมิ้นออกโรงเรียนแล้ว แล้วก็เลยบ่ได้เรียนนำกัน
อ๋อ ก็คือว่าเคยเรียนห้องเดียวกัน แต่ว่าน้องมิ้นนี่ออกโรงเรียนก่อนเจ้า
แม่น
เพราะว่าน้องมิ้นนี่จบโรงเรียน ม.4 บ่ ม.6 บ่
ม.6
โอ้ ม.6 เนาะ ก็คือเจ้าออก น้องมิ้นนี่ออกโรงเรียนก่อนน้องน้ำ แต่น้องน้ำนี่คือว่า ม.7 เนาะ
โดย
ก็น่าเสียดายเนาะ คือทางน้องมิ้นเพิ่นก็อยากเรียนต่อ แต่แบบเสียสละให้น้องเรียน ก็เลยจำเป็นต้องออกเรียนเนาะ ก็ยังอีกปีเดียวก็ยังสิจบแล้ว แต่ว่ายังบ่ฮอดเนาะ ไปบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางน้องน้ำนี่ตั้งใจสิเรียนให้จบแม่นบ่
แม่น
อ๋อ ถึงว่าสิยากลำบากส่ำใดก็คือต้องหาเงินส่งเจ้าของเรียนเนาะ
โดย
ก็คือน้องน้ำคิดอยากออกโรงเรียนอยู่บ่
บ่ เราอยากเรียนให้จบ
คันว่าน้องน้ำเรียนจบ น้องน้ำสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
แต่ถ้าเราได้เรียน เราอยากลองไปเรียนสายบริหาร
สายบริหาร
โดย
อ๋อ คันว่าเจ้าเรียนจบนั้น
แม่น
เป็นหยังน้องน้ำคือมักแบบว่าสายบริหาร
ก็อยากไปเรียนแบบเทื่อได้ไปเฮ็ดเวียกแบบอิหยัง
มักแบบนี้เนาะ
โดย
คิดว่าน้องน้ำสิมักแบบเรียนจบมาแบบเปิดร้านค้าขาย แบบตัดหยิบเสื้อผ้า หรือว่าเฮ็ดเป็นครูเป็นหมอ บ่มักแบบนี้เนาะ
แต่ก็อยากเปิดร้าน แต่ว่าแบบเราบ่มีທຶน เราต้องไปเรียนต่อก่อน
ต้องไปเรียนต่อก่อนเนาะ
โดย
ถ้าสมมุติว่ามีผู้บ่าวเบิ่งน้องน้ำนี่ น้องน้ำอยากฝากบอกหยังเพิ่นอยู่บ่
อยากฝากบอกว่า ถ้าอยากทักหาแม่นให้ทักเข้าไปทางสาวหลายได้ เพราะว่าเฮาสิเอาไลน์ให้เพิ่น
ก็คือให้ทักมาทางเอื้อยก่อนเนาะ
แม่น เพราะว่าโทรศัพท์เฮามันบ่ค่อยอันนั้น แบตมันอยากเสื่อม แต่เฮาบ่ได้เอามาให้เพิ่น
กะสิประมาณนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะสาวหลายกะรบกวนเวลาน้องน้ำโดนมาสมควรแล้วเนาะ บ่แม่นเพิ่นสิฮอดเวลาเข้าโรงเรียนแล้วบ่เนาะ
แม่น
เพิ่นเข้าโรงเรียนจักโมงนะ
1 โมง 30
โอ้ บ่ายโมง 30
โดย
คือน้องน้ำนี่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
กินแล้ว
โอ้ กินข้าวกับหยังเนาะ
กินข้าวเปียกมาแต่โรงเรียน
โอ้ กินข้าวเปียกเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ คันว่าผู้ใดสนใจเนาะ หรือว่าอยากถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับน้องน้ำเพิ่นเนาะ แบบว่าน้องน้ำเพิ่นใช้ชีวิตการเป็นอยู่จั่งใดเนาะ เป็นหยังคือมาเปิดใจเนาะ อยากฮู้ชีวิตของน้องน้ำเนาะ ก็สามารถทักเข้ามาทางสาวหลาย ถามสาวหลายก่อนได้เนาะ กะสาวหลายกะ เพราะว่าสาวหลายกะมามื้อนี้กะมาเป็นครั้งแรกเนาะ ที่ว่ามาหาน้องน้ำเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะ กะคือน้องน้ำเพิ่นได้เว้าไปในคลิปแล้วเนาะพี่น้อง กะไปฟังเบิ่งเนาะพี่น้อง ไปรับชมเบิ่ง ก็สิได้ขอลาน้องน้ำเพิ่นไปก่อนเนาะ ก็สิเอาเงินให้น้องเพิ่นไปซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ ก็บ่หลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ຂອບໃຈ.
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปก่อนเนาะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหลายแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเนาะ ให้น้องเพิ่นตั้งใจเฮียนให้จบเนาะ ก็ขอให้เพิ่นเจอฮักแท้เนาะ เจอผู้ชายที่ดีและจริงใจ ก็ลืมถามเนาะ น้องน้ำแบบเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายน้องน้ำกะฮับแม่นบ่ หรือว่าฮับแต่คนโสด?
ຮັບ.
ฮับเนาะพี่น้อง โอ้ เนาะ ถ้าว่าสนใจก็ทักเข้ามาเนาะ เดี๋ยวสาวหลายก็สิไปขอเฟซขอไลน์น้องน้ำเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่นสากแบตอยู่เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีน้องน้ำ
สบายดี.